ทาสกินแคร์กันค่ะทุกคนเหมือนเดิมเลยเริ่มด้วยกันนี่ ตอนอาบน้ำเพิ่งเจาะสิวไปนะคะ ทุกคนตอนแรกอะไม่ค่อยพูดในนี้ไหมนะว่าเมย์แบบเหมือนเขาเรียกอะไรอะเหมือนมันไม่ค่อย enjoy กับการทำคอนเทนต์สกินแคร์แบบเหมือนตอนเด็กๆอะที่เราจะแบบเฮ้ยอยากรู้นู่นนี่นั่นใช่ไหมเพราะว่ามันรู้หมดแล้วแล้วก็ตอนนี้เหมือนแบบคือเมย์อะยังใช้สกินแคร์เหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ enjoy กับการไฟหาสกินแคร์ใหม่ๆแล้วอะเพราะเรารู้แล้วว่าสุดท้ายอะมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ คือเราใช้ส่วนผสมนี้นี่นี่นี้มันจะช่วยเรื่องนี้นี่นี่นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว basic คือไม่ใช่ basic คือมันมันครบแล้วสำหรับสกินแคร์นะคะ สีสวยมาก ตอนนี้ไม่มีครบเลยนะคะ ทั้งสีนี้ก็มีสีชมพูอีกอันหนึงนะคะริมฝีปากสวยมาก สีนี้ก็สวย สีชมพูก็สวย ชอบทั้งสองสีเลยณตอนนี้นะคะ ก็เลยลองไปเรื่อยๆก่อน โอเค กลับมา โอ้ยผิวแห้งแล้วทาน้ำตบทาน้ำตบ กลับมาที่เรื่องที่เมย์แบบว่า ใช้สกินแคร์แบบคือ สิบ ปีอ่ะมันศึกษาสกินแคร์มาจนแบบมันมันจบแล้วอ่ะทุกคนสำหรับเมย์นะในความรู้สึกเมย์คือ มันรู้แล้วว่าคือจากวันนี้ไปจนถึงอายุแบบแก่ๆเลย หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบอะเมย์ก็รู้แล้วว่าเมย์ต้องใช้สกินแคร์อะไร หัตถการที่เมย์สนใจเมย์ก็พอจะรู้ว่าจะทำอะไรอ่ะทุกคน แต่ว่าหัตถการเมย์ไม่ได้แบบเล่นเยอะนะคะ หมายถึงว่าเมย์แค่ไปลองทำบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็รู้แล้วว่าโอเค ถ้าอยากจะแบบผิวสุขภาพดีดูอ่อนกว่าวัยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบอายุคือดูอ่อนกว่าวัยนั่นแหละเออ key มันคืออ่อนกว่าวัยแล้วก็เป็นธรรมชาติใช่ไหมคะเมย์รู้แล้วว่าเมย์ต้องใช้สกินแคร์อะไรทำหัตถการอะไรประมาณไหน ก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะค่อนข้างที่จะ stable กับตรงนี้แล้วนะคะ แต่เมย์อ่ะ ช่วงวันสองวันมาเนี้ยโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้อินมากนะคะ กับการอุ๊ยวิตามินซีมันเริ่มแบบมีสีแบบเข้มๆอ่ะทุกคนดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ลองอีกที น่าจะ oxidize ตรงประมาณ ขวดประมาณแบบพวกฝาพวกอะไรเงี้ยที่โดนอากาศนะคะ โดนฝาจริงด้วย ก็คือเมื่อคืนเนี้ยเมย์อะมาลื้อใหม่ว่าเออเมย์ยังไม่ get ยังไม่เข้าใจยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับผิวอะในเรื่องอะไรบ้าง ก่อนที่เมย์จะขยับไปดูแลเรื่องแบบสุขภาพอื่นๆเนาะเรื่องอาหารเสริมเรื่องการออกกำลังกายการนอนเรื่องฮอร์โมนอะไรแบบเนี้ยที่ยังไงเมย์ก็จะไปดูแลอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าอยากให้สุขภาพโดยรวมของเราเนี่ยสุขภาพดีนะคะ ก็ก็จะขยับไปทางนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนแบบก่อนจะแบบเหมือน make sure ว่าตัวเองอะครบแล้วใช่ไหมในเรื่องผิวอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งขนาดนั้นนะ ไม่ใช่แต่หมายถึงว่าในเรื่องที่เฮ้ยเราแบบไม่อยากรู้เรื่องผิวอะไรอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำข้อมูลเพิ่มว่าแบบเออเรารู้เรื่องอะไรบ้าง เรื่องอะไรที่เรายังไม่รู้และเราอยากรู้บ้างนะคะ ก็ทำข้อมูลกับตัวเอง แล้วไปเจอสิ่งที่เมย์อ่ะเฮ้ยเรื่องนี้อยากรู้ลึกกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือเรื่องของโครงสร้างผิวนั่นแหละทุกคนอย่างเช่นเมื่อก่อนอะเมย์ก็แค่จะแบบว่าทำความเข้าใจในเรื่องของผิวชั้นหนังกำพร้าชั้นหนังแท้ใช่ไหมคะแล้วก็มีชั้นไขมันแต่ว่าเราจะไม่ได้แบบไปอะไรกับชั้นไขมันมากเนาะแล้วก็มีเอ่อชั้น สมาร์ท เมย์รู้ถึงแค่ชั้น สมาร์ท นะคะเดี๋ยวนะมีหนังกำพร้าหนังแท้ไขมัน สมาร์ท กล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกอ่ากล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกเนี่ยคือก่อนหน้านี้เมย์แบบรู้จัก สมาร์ท แบบผิวเผินนะทุกคนคือแบบรู้แหละว่าไปทำ Ulthera ไปทำ Ultraformer หรือว่าถ้าจะทำศัลยกรรมดึงหน้ายกกระชับอะจะต้องทำที่ชั้น สมาร์ท เราก็จบแค่ชั้น สมาร์ท ใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนเมย์ก็ค้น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 ลงไปแล้วเฮ้ยมันยังมีเรื่องที่เราไม่รู้และเราอยากรู้นั่นก็คือการดูแลผิวหรือการดูแลใบหน้าไปจนถึงชั้นกล้ามเนื้อและกระดูกค่ะทุกคนฟังไม่ผิดทำไมเมย์ถึงสนใจชั้นกระดูกเพราะว่าการดัดฟันอะทุกคนมันทำให้หน้าเราเปลี่ยนใช่ไหมคะทำบางคนแบบเฮ้ยไปทำอะไรมาสวยขึ้นแค่ดัดฟันเฮ้ยมันมีเคสนี้จริงๆนะทุกคนคือถ้าสามารถปรับได้อะค่ะการจัดฟันอะมันทำให้รูปหน้าเราเปลี่ยนค่อนข้างเยอะแล้วคือหมายถึงว่าถ้ากระดูกของเรามันยังแบบว่าสามารถ adjust ได้นะรวมถึงความสามารถของคุณหมอใดๆก็ตามเนี่ยแค่เราขยับอะทุกคนหน้ามันเปลี่ยนได้มันสวยขึ้นได้มัน stunning มันอะไรอย่างเงี้ยขึ้นได้เพราะว่ากระดูกอะหลักๆของใบหน้าเราอะมันจะมีสองส่วนคือเอ่อช่วงโหนกแก้มนะคะที่จะมีผลต่อรูปหน้าเรามากๆเลยเนาะคือโหนกแก้มแล้วก็กระดูกขากรรไกรบนล่างก็คือฟันเราใช่ไหมคะที่อยู่ที่ฟันเราไปเกาะอะซึ่งการจัดฟันเนี่ยมันสามารถจัดขากรรไกรได้บ้างนะทุกคนคือหมายถึงว่าโอเคถ้าใครที่ขากรรไกรเรียงตัวสวยอยู่แล้วดีอยู่แล้วอะมันอาจจะปรับได้ไม่เยอะแต่ถ้าใครที่ฟันเกฟันซ้อนการเรียงตัวของฟันยังไม่ได้องศาที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่ไปจัดฟันเนี่ยมันสามารถปรับโครงหน้าได้จริงๆแต่ต้องไปทำกับคุณหมอเป็นทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดฟันนะทุกคนแล้วก็ใครแบบขากรรไกรยื่นขากรรไกรหดอะไรเงี้ยคือสามารถแบบคุยกับทันตแพทย์จัดฟันได้เลยอันนี้คือเป็นเรื่องของรูปหน้าเลยนะคะก่อนที่จะไปศัลยกรรมแบบเพื่อความงามลดกรอบหน้าอะไรเงี้ยเมย์ว่าลองไปคุยกับทันตแพทย์จัดฟันที่เข้าใจเรื่องโครงหน้าของเราก่อนนะเพราะว่าอย่างล่าสุดอะเมย์ไปปรึกษาคลินิกจัดฟันใช่ไหมคะแล้วเขาให้คำปรึกษาที่ดีนะเพราะว่าเมย์ไปในโจทย์ของเรื่องความสวยความงามใช่ไหมคะคือฟันเมย์อะเคยจัดฟันมาแล้วแล้วโอเคมันอาจจะล้มมันอาจจะแบบขยับเขยื้อนใช่ไหมคะแต่ว่ามันไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการใช้งานเลยนะคะมันมีปัญหาเมย์อยากจะ adjust หรือว่าปรับให้มันดูสวยขึ้นเฉยๆแบบมีอยากมีรอยยิ้มที่สวยอยากมีฟันที่สวยอยากมีรูปปากที่สวยขึ้นแบบธรรมชาติเลยไปศึกษาเรื่องการจัดฟันทีนี้พอเราไปศึกษาเรื่องการจัดฟันอะทุกคนมันก็เลยทำให้เมย์แบบก็ศึกษาเรื่องการจัดฟันมาประมาณนึงแค่เหมือนแบบเออดูว่าจัดฟันมันทำอะไรกับเราได้บ้างมันปรับปากได้อะไรบ้างตอนแรกยังไม่รู้ขนาดนั้นใช่ไหมคะก็ดูแค่ว่าแบบดูแบบ before after จากคลินิกต่างๆทีนี้พอเมย์เข้าไปปรึกษาที่โรงพยาบาลนี้อะทุกคนคุณหมอแบบเป็นครั้งแรกที่มั่นใจว่าไป หาทันตแพทย์จัดฟันโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็แจ้งเขาเลยว่าเนี่ยเรามาเพื่อที่จะปรับให้ฟันสวย ให้ริมฝีปากสวย ให้รอยยิ้มสวยทำยังไงได้บ้างทำให้ได้คุยกับคุณหมอ เราก็ถามไปเรื่อยทุกคนเราอยากถามอะไรเราก็ถามถามถามเราอยากรู้เรื่องนี้เจาะเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้รู้ว่าเราอะเหมือนอย่างรอยยิ้มอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนปัญหาของเมย์เนาะต้องแก้ที่การฝึกกล้ามเนื้อปากแอบมาละ keyword แรกฝึกกล้ามเนื้อปากอ่ากล้ามเนื้อปากให้เรายิ้มสวยยิ้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเรื่องที่สองคือถ้าจัดฟันเนี่ยถ้าเราขยับฟันเข้าปากเราจะเป็นยังไงอะไรแบบเงี้ยก็ถามคุณหมอนะคะแล้วก็มีอีกเรื่องนึงคือถ้ามันเข้าไปเยอะมากคุณหมอก็บอกว่าเออถ้ามันอย่างอย่างปากในตอนเนี้ยมันจะมีตรงนี้คือเหงือกอะบริเวณเหงือกกระดูกที่เหนือเหงือกขึ้นไปอะค่ะมันอยู่ค่อนข้างยื่นออกมานิดนึงนะคะมันทำให้ปากบนเมย์มันอูมไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นไหมคืออย่างเงี้ยมันจะทำให้ปากบนมันอูมนิดนึงแต่ว่าเออเห็นก็คือพอมันอูมเนี่ยเมย์ก็อยากเอาเข้าเพราะว่าสังเกตว่าคนที่แบบหันหน้าด้านข้างแล้วสวยอะคือข้างบนมันจะมีองศาที่พอดีของเมย์อะคือองศาแล้วมันดูยื่นไปนิดนึงนะคะทีนี้ก็เลยปรึกษาคุณหมอใช่ไหมพบว่าโอเคมันทำให้ปากเนี่ยมันยื่นน้อยลงได้ไหมได้แต่เนื่องจากเมย์อายุเกินยี่สิบห้าแล้วอะถ้าเมย์ปรับตรงเนี้ยลงไปเยอะนะคะเมย์จะต้องแลกมากับการมีร่องแก้มที่เยอะมากเพราะตรงนี้มันคือที่พยุงกล้ามเนื้อตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยก็เริ่มมีร่องแก้มแล้วใช่ไหมตามอายุนะคะแต่หมายถึงว่าถ้าเอาอันเนี้ยเข้าไปเยอะๆอีกอะตรงเนี้ยมาแน่นอนคือมันจะแบบเป็นร่องเพราะว่ามันไม่มีอะไรพยุงเฮ้ยเมย์ก็เลยแบบเอ้ยมันเกี่ยวกับรูปหน้ามันเกี่ยวกับเหมือน texture มันอะไรอย่างเงี้ยมันเกี่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นที่มาของเมย์ก็ค่อยๆแบบค้นเรื่อยๆตอนแรกก็ดูแค่องศาฟันองศาปากองศาฟันล่างฟันบนแล้วก็เมย์อะไปค้นเพิ่มเลยทำให้เมย์รู้ว่าอ๋อจริงๆหน้าเรามันก็จะมีประมาณหก layer นะคร่าวๆนะหก layer ใหญ่ๆนะคะก็คือชั้นหนังกำพร้าชั้นหนังแท้ชั้นไขมันชั้น SMAS ชั้นกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกทีนี้อ่ะพอเราคุยเรื่องจัดฟันใช่ปะมันก็ไปอินเรื่องกระดูกแล้วฟันบนกับฟันล่างของเราอ่ะมันเกาะอยู่กับกระดูกเขาเรียกว่าอะไรขากรรไกรทีนี้เราก็เลยแบบอ้าวถ้าเราปรับขากรรไกรหน้าเราก็สวยขึ้นได้ถ้าเราดูแลเรื่องโหนกแก้มเราก็สวยขึ้นได้เราดูแลกล้ามเนื้อเรานวดเราอะไรเฮ้ยมันก็สวยขึ้นได้โอเคใช้เครื่องมันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะดูแลชีวิตประจำวันหรือว่าใครไม่ได้มีงบซึ่งเมย์ก็งกเหมือนกันนะคะถ้าจะต้องเข้าคลินิกเป็นประจำหรือว่าเข้าแพ็คใหญ่เกินเกินแบบเกินอ่ะมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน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 แพงนะคะการดูแลผิวหน้าด้วยเครื่องไม่ถูกเลยแต่ถามว่ามีอะไรที่ดีกว่าไหมถ้ามีเงินเขาเรียกอะไรคือทุกอย่างอ่ะทุกคนมันไม่ได้มีอะไรที่ดีกว่ากันนะคะในการดูแลตัวเองในการดูแลผิวอะถ้าเราทำได้มากกว่ามันจะดีกว่านั่นหมายถึงว่าสมมุติมันมีหลายปัจจัยเนาะการออกแดดสกินแคร์การดูแลผิวการนอนการอะไรอย่างเงี้ยอาหารเสริมการเข้าคลินิกการนวดหน้า การปรับหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีทุกอย่างแต่ละอย่างอะคะแนนมันก็อาจจะแบบลดหลั่นกันไปแต่ว่ามันไม่มีหรอกว่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วจะดีที่สุดน่าจะสวยที่สุดผิวจะดีที่สุดไม่มีคนที่จะผิวดีที่สุดคือคนที่ทำหลายๆอย่างได้ดีคือเหมือนว่าสะสมในทุกคะแนนมาได้ดีอะค่ะอันนั้นอะจะทำให้ผลลัพธ์ออกมาได้ดีที่สุดนะคะมันก็เป็นปัจจัยแบบโดยรวมมากๆเลยโอเคทีเนี้ยเมย์อะก็คือโอเคกับเรื่องสกินแคร์ละไม่ได้แบบมีความตื่นเต้นกับสกินแคร์ใหม่ๆเท่าไหร่แต่ถ้าเทคโนโลยีมันดีส่วนผสมมันดีเหมือนมันก็เป็นตัวเลือกที่เมย์แบบเออลองได้เรื่อยๆนะคะหาข้อมูลมาเขาเรียกอะไรซื้อมาลองใช้แล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังได้เรื่อยๆว่าโอเคสกินแคร์ตัวนี้มันเข้ากับ routine เรายังไงเข้ากับเป้าหมายของเรายังไงนะคะเราจะดูแลผิวยังไงอันนี้เมย์แบบว่าได้ละทีนี้ก็มาในเรื่องของไขมันไขมันตอนแรกเราก็อยากลดใช่ปะเมย์พูดไปเรื่อยนะคะทุกคนคือหมายถึงว่าคลิปเนี้ยคลิปในช่องทาสกินแคร์มันไม่ได้มีสคริปต์นะมันไม่ได้มีการเรียบเรียงมาก่อนนะคะที่เหมือนเมาส์ให้ฟังนะทุกคนมันเลยอาจจะแบบข้ามไปข้ามมานะคะถ้าใครชอบเรื่องนี้นะคะอยากให้อธิบายแบบเรียบเรียงอะคอมเมนต์มานะเดี๋ยวเมย์จะทำลง minimayy ให้นะคะโอเคพูดต่อก็คืออย่างตอนแรกอะเราอะก็คืออยากจะลดไขมันใช่ไหมแบบว่าหน้าเมย์กลมไงเป็นคนมีไขมันเยอะนะคะไปดูดไขมันมาแล้วแต่ว่าพอเมย์กินเมย์อะไรอย่างเงี้ยคือไขมันที่หน้าก็กลับมาเร็วมากโอเคมันอาจจะไม่ได้เพลเหมือนเดิมแต่มันก็กลับมาเป็นคนที่แบบ chubby เรื่องแก้มมากๆนะคะตอนแรกก็แบบเฮ้ยถ้าเราไขมันลดอ่ะมันก็จะหน้าเรียวใช่ปะก็จะดูโตเป็นสาวเป็นสวยอะไรอย่างนี้แต่ความสำคัญของไขมันอ่ะมันคือช่วยให้ผิวของเราไม่บางช่วยป้องกันเส้นเลือดช่วยทำให้มันดูเต่งตึงยืดหยุ่นมากขึ้นช่วยลดแรงกระแทกต่างๆอ่ะไม่อย่างนั้นมันก็จะไปโดนแบบกระดูกไปโดนกล้ามเนื้อโดยตรงช้ำอักเสบอีกไม่ดีนะคะแล้วก็ไขมันเนี่ยถ้าสมมติว่าถ้าไขมันเราหายไปอ่ะสิ่งที่เราจะต้องหามาทดแทนอ่ะมันคือฟิลเลอร์ก็คือหรือสารเติมเต็มต่างๆที่ต้องเข้ามาฉีดหรือว่าการเติมเข้าไปอ่ะเพื่อมาฟูมา fill ร่องที่หายไปนะคะของไขมันหรือรวมไปถึงกระดูกที่มันหดตัวลงหรือว่ามันแบบมวลตรงนั้นมันหายไปนะคะที่มันเคยพยุงผิวเราอยู่พยุงกล้ามเนื้อใบหน้าเราอยู่อะไรเงี้ยมันหายไปอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกันพูดถึงเรื่องกระดูกเราก็มีข้อมูลมาอีกจากการที่เมย์ไปเรียนเรื่องอาหารเสริมเนี่ยว่ากระดูกของเราอ่ะทุกคนไม่ได้ฟอร์มตัวแข็งอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาแต่มันคือการที่พวกแคลเซียมอ่ะมันเข้าไปแล้วสลายเข้าไปแล้วสลายเข้าไปแล้วสลายมันทำให้ระยะเวลาผ่านไปอ่ะสมมติเจ็ดปีสิบปีอย่างเงี้ยกระดูกหรือโครงสร้างกระดูกหรือตรงนั้นอ่ะมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะทุกคนจะถามว่าเปลี่ยนไปได้ไหมเปลี่ยนได้แต่ว่าหลักๆมันคงไม่ได้เปลี่ยนโครงกระดูกนะแต่ว่ามันอาจจะแบบอ่ะที่แน่ๆคือมันสามารถแบบเปราะบางได้เออดังนั้นคือถ้าไขมันเรามันน้อยกระดูกเรามันเปราะขึ้นแล้วแบบเวลาไปกระแทกล้มอะไรเงี้ยหน้าหักกระดูกหักอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือดูอันตรายเนาะดังนั้นเมย์ว่าเฮ้ยนี่ก็คือข้อดีของไขมันนะคะเราก็เลี้ยงเลี้ยงมันไปอย่างนี้ก็ดีเออแบบว่าเลี้ยงเลี้ยงไขมันแบบว่าดูแลให้เขาแบบว่าประมาณนี้ก็ดีเพราะว่าเหมือนมีช่วงนึงตอนเด็กๆเนี่ยนะคะเมย์แบบเคยพูดเลยว่าถ้าแก่มาหนูอยากอ้วนเพราะว่าหนูอยากดูตึง เพราะว่าถ้าแก่แบบว่าอายุเยอะๆแล้วแบบผอมอ่ะมันจะดูเหี่ยว ซึ่งมันดูแก่มันดูเอจกว่า คือหมายถึงว่าปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราดูเด็กกว่าวัยอ่ะคือความตึงใช่ไหมคะ ซึ่งความอ้วนอ่ะมันทำให้เราดูตึงกว่าความผอมใช่ไหมเมย์ก็เลยแบบหนูจะอ้วนหนูจะตึงอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งจริงๆก็ใช่ก็มันเป็นเรื่องของไขมัน แต่ว่ามันก็ควรที่จะประมาณหนึ่งก็พอไม่ต้องอ้วนเกินนะคะ ไม่อย่างนั้นคือก็จะมีปัญหากับเอ่อเรื่องสุขภาพอีกเนาะเนี่ยพอไปมาอินเรื่องสุขภาพมาอินเรื่องโครงสร้างมาอินเรื่อง structure ร่างกายต่างๆ คือมันก็ทำให้เมย์กลับมาอินเรื่องผิวแล้วพบว่าเฮ้ยมันมีเรื่องที่ฉันยังอินอยู่แต่มันจะเนิร์ดเกินไปไหมอะทุกคนเพราะว่ามันจะแบบไม่ใช่เรื่องสกินแคร์อย่างเดียวแล้วอะมันเป็นเรื่องของแบบ structure เป็นเรื่องอะไรแบบนั้นไปอ่ะแล้วแบบไม่แน่ใจแต่ว่าอินนะคะก็นั่นแหละเดี๋ยวตอนนี้กำลังแบบว่าทยอยทำเนื้อหาออกมานะคะว่าเออจะอธิบายยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคงจะพยายามที่จะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ เหมือนตอนแรกที่เราแบบไม่อินเรื่องสกินแคร์ส่วนหนึ่งมันมาจากว่าเฮ้ยเรารู้แล้วใช่ไหมเรารู้หมดแล้วเราก็ใช้อยู่แล้วมันก็จะสวยกว่านี้ได้ยังไงผิวมันจะสวยกว่านี้ได้ยังไงคือแบบเป็นท้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า age แล้วใช่ไหมคะแต่พอเรารู้ว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่เราจะสวยขึ้นหรือจะรักษาความเด็กหรือสตาร์ฟสิ่งเนี้ยหรือชะลอสิ่งเนี้ยให้มันเสื่อมช้าลงได้มากขึ้นแบบโอกาสในการชะลออ่ะมันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบเฮ้ยมีแรงนะคะทุกคนก็โอเคค่ะเดี๋ยวเมย์ไปเป่าผมก่อนนะคะ เหมือนเดิมนะคะทุกคนใช้ GO Hair เป่าผมเสร็จแล้วนะคะด้วย Dyson Airwrap แล้วก็น้ำมันบำรุงผม ที่เหลวมากแต่เข้าใจว่าอันนี้มันเป็นรุ่นเก่านะคะคือเขาส่งให้มันนานมากแล้วแล้วเขาส่งมาแบบหลายสูตรมากอะไม่ใช้ไม่ทันนะคะก็เพิ่งได้มาเปิดใช้นี่แหละทุกคนแล้วพอจะไปซื้อซ้ำอะก็เหมือนเขาจะเปลี่ยนแพคเกจจิ้งไปแล้วนะคะไม่แน่ใจว่าสูตรนี้ยังมีอยู่ไหมเพราะเห็นแต่สีส้มสีชมพูอะไรอย่างนี้ไปล้างมือก่อนแล้วเดี๋ยวมาแต่งหน้าค่ะเหมือนเดิมนะคะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวขอเติมลิปก่อนอันนี้คือสีสวยนะคะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ plumping ริมฝีปากได้ดีแต่ว่าสีมันจืดค่อนข้างไวแต่ว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือทาไปแล้วมันแบบสีไม่ได้โอเวอร์โดดนะคะสีมันจืดไปแล้วเราก็ทา oil ทาไปเลยนะคะทาแบบไม่ต้องส่องกระจกก็ได้ทาทาให้มันแบบริมฝีปากทั่วๆนะคะรู้สึกว่าโอเคดูเป็นธรรมชาติโอเคค่ะแป้งก็ศรีจันทร์แบบเดิมนะคะวันนี้มีพัสดุมาส่งใหม่แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะออกไปข้างนอกก็เลยยังไม่ลองตัวนั้นนะคะเป็นแป้งผสมรองพื้นเหมือนกันนี่แหละทุกคนเพราะว่าถ้าลองแล้วแบบได้ก็คือดีแหละแต่ถ้าไม่ได้นี่คือต้องล้างหน้าใหม่เด้อก็เลยแบบยังยังยัง เมย์ไม่ได้แบบใช้ conceal ปิดสิวเลยนะคะทุกคนใช้แป้งผสมรองพื้นนั่นแหละ ปัดปาดเอาแล้วก็เท่าไหร่เท่านั้น ดูมีสิวหน่อยเพราะจริงๆมันก็มีสิวอะก็ต้องดูแลเอานะคะ เสร็จแล้ว contour จมูก วันนี้จะไม่ปัดมาสคาร่า contour จมูกเหมือนเดิมนะคะ เรื่องเครื่องสำอางชอบซื้อแต่ก็ชอบซื้ออะไรที่แบบไม่แพงมาก Baby Bright คือแบบถูกและดีอะใช้เยอะมาก ใช้หลายตัวค่ะ เสร็จแล้วก็จะทาตาก่อนใช้เนี่ย Baby Bright นะคะ เขาไม่มีสีชมพูกว่านี้แบบอันนี้มันเป็นพีชพีชนะคะ ไม่งั้นมันจะออกน้ำตาลแล้วอะก็เลยแบบเท่าที่เมย์เห็นนะ ที่เมย์เห็นมีสต็อกแล้วก็มีตัวโชว์อยู่อะมันมีแค่ประมาณนี้นะคะ คือถ้ามีสีออกชมพูกว่านี้ก็จะไปทางชมพูนะ แต่ว่าอันนี้ก็สวยค่ะ นี่ แก้มก็ของ Baby Bright นะคะ เป็นแบบว่า brush ที่มี shimmer เล่นแสงได้ดีนะคะ แล้วก็สีแบบสีใสๆเลยอะ ไม่ใช่สีใสหมายถึงว่าสีมันมีความโปร่งแสงมันเป็นสีพีชพีชนั่นแหละนะคะ แต่ว่าเนี่ยมันมีความแบบมีความโปร่ง แล้วก็มีความแบบ glow แต่ต้องระวังการปัดมากไป เพราะมันจะทำให้แป้งที่ทาไว้มันสไลด์นะคะสำหรับเมย์นะสำหรับคนอื่นไม่แน่ใจ ร้อยสีมันสวยจังเลยอะแก้มปากออกไปในโทนแบบพีชส้ม น้ำตาลนิดนึง เออ เพราะว่าถ้าแบบว่าเซตเนี้ยเราใช้ปากชมพูมันก็อาจจะดูแบบไม่ complete เท่าไหร่เนาะ อุ้ยเสื้อด้วย background ด้วยคือใช่เลยนะคะ เนี่ยรอยตีนกาเริ่มมา มาจากคอลลาเจนและอีลาสตินที่เสื่อมเข้าสาระอีกแล้ว ไม่ต้องปัดมาสคาร่าก็ได้นะ จริงๆแล้วอะแบบมาสคาร่าคิ้วอะแต่จะปัดก็ได้แหละ เสร็จแล้วขนตาวันนี้ก็แค่ดัดนะคะ แต่ว่าไม่ได้ปัด อยากได้เซรั่มบำรุงขนตาที่ทำให้ขนตางอนด้วย แล้วก็เซ็ตตัวแบบประมาณนึงอะเหมือนแบบเหมือนเป็นเจลบำรุง แล้วก็ให้มันแบบว่าแข็งแรง แล้วก็ให้มันอยู่อย่างเงี้ย ไม่ต้องไม่ต้องอยู่ตัวมากแต่ว่านิดนึงอะไรเงี้ยเออ มีไหมอะมีมีแต่ที่จัดแต่งทรงผม แล้วก็ เอ๊ะ หรืออันนี้มันมันเป็นบำรุงไหมอะ Mascara Base ไม่มีส่วนผสมอะไรนะคะ แต่ว่าลองหน่อย อันนี้เป็น mascara base นะคะ น่าจะล็อกขนตาได้แต่ไม่แน่ใจว่าช่วยบำรุงขนตาได้ด้วยไหมนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมใช้ไฮไลท์สีขาวนะคะ เรียบร้อย อีกนิดนึงนะคะทุกคน โอเคแรกผมแสกได้แล้วก็จะใช้อันนี้นะคะ กลิ่นหอมมากเลย โอเค ประมาณนี้ค่ะ